สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับก็มาพบกับแอดหลองเช่นเคยกับในคลิปที่2นะครับกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่1นะครับผมเดือน 5 2565 นะครับผมคลิปนี้ก็เป็นมัดรวมสีนอยนะครับเช่นเดิมนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับเมื่อวานนี้ ในโค้งสุดท้ายนะครับผมต้อง จะพูดยังไงดีนะครับ เลข3ตัวนะครับมา3ตัวตรงแต่ว่ามาเร็วเกินนะครับผมไม่รู้ว่ามีพี่ๆท่านใดได้เอาไปเป็นแนวทางหรือเปล่านะครับ3ตัวในรอบเฉพาะกิจนะครับแตกตรงๆเลยนะครับผม เมื่อวานนี้ผมให้เด่น8เด่น5วิ่งรูดที่5ไปนะครับเฉพาะกิจออก351กับ75นะครับผมนอยแรกนี้เด่น1กับรูดมาเลยนะครับ ถ้าใครเอา5ไปวิ่งรูดนะครับก็เข้า51ตรงๆนะครับผม นะครับ51ตรงๆส่วน75ผมไม่ได้จับคู่ให้นะครับก็เข้าแค่พี่ๆสายวิ่งสายรูดถ้าเกิดเอา5ไปวิ่งรูดนะครับ ส่วน3ตัวนะครับพี่ๆนี่เลยนะครับ351นะครับตรงๆเลยนะครับสลับเลข3ตัวแต่ก็อย่างที่บอกนะครับคือส่วนน้อยเนาะพี่ๆบางพื้นที่ก็ไม่ได้เล่นกันนะครับก็บางพื้นที่ก็เล่นกันนะครับผม สำหรับนะครับรอบพิเศษนะครับ869กับ66อันนี้ไม่มีนะครับมาแค่ตัวเด่นเลขหน้านะครับสลับ8นะครับ ส่วนรอบปกตินะครับผม2 924กับ41นะครับ924กับ41ไม่มีนะครับพี่ๆไม่มีนะครับ หลุดไปนะครับส่วนรอบ VIP นะครับ141กับ75นะครับ75ก็ไม่มีอีกแล้วนะครับผมเนาะแต่ถ้าใครนะครับตาม5นะครับในรอบ VIP นะครับก็จะได้เฮกัน ส่วนที่ผมเน้นให้นะครับพี่ๆ ส่วนที่ผมเน้นให้เนี่ยไม่มานะครับมาแค่รอบ VIP ในเด่น5นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆ FC นะครับถ้าเกิดใครเอา3ตัวไปเป็นแนวทางในรอบเฉพาะกิจนะครับส่วนรอบอื่นๆต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมมาแค่ตัวเด่นวิ่งรูดนะครับ สำหรับนะครับสำหรับแนวทาง โค้งสุดท้ายวันนี้นะครับ ตัวเด่นนะครับที่ผมจะให้ไปนะครับพี่ๆ ผมว่าวันนี้น่าจะยังมีติดตัวเดิมนะครับแต่ว่าจะคู่ไหนแค่นั้นนะครับ เลขเด่นผมให้ไปที่7แล้วก็5นะครับ7แล้วก็5สายวิ่งสายลูดผมให้ไปที่7นะครับผมเด่น7เด่น5วิ่งรูดที่7นะครับ ส่วนจับคู่เด่น5ก็จะมี51 53 54 56 แล้วก็59นะครับผมส่วนเด่น7วิ่งรุ่นที่7ก็จะมี71 73 74 74แล้วก็75ปิดท้ายด้วย79นะครับผม ก็อย่างละ5คู่นะครับสลับตัวเด่นนะครับส่วนที่ผมจะเน้นให้นะครับสลับวันนี้ผมให้ไปในรอบ พิเศษนะครับก็คือรอบ5โมงนะครับถ้าใครชอบก็ตามได้นะครับเด่น5เด่น7นะครับ ส่วนตัวเด่นนะครับตัวเด่นก่อนเนาะที่จะเน้นให้นะครับ ก็จะมีนะครับผม54 71 53 75แล้วก็79นะครับพี่ๆก็มี5คู่นะครับที่เน้นให้นะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับ หลักร้อยผมให้ไปที่4นะครับ ก็จะเป็น475 451นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับผม อ๋อลืมเลยนะครับผมก่อนออกไปนะครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณพี่ FC เนาะบอกว่าไม่ออกนามนะครับก็เมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้นะครับผมได้เลิกงาน3 ทุ่มแล้วก็อาบน้ำแล้วก็ไป กราบไหว้หลวงพ่อปลดหนี้นะครับที่สะเซิงเซานะครับไปถึงโน่นประมาณ ไปออกจากนี่ประมาณ5 ทุ่มนะครับถึงโน่นประมาณเที่ยงคืนหน่อยๆนะครับพี่ๆ นะครับก็ถนนก็ลำบากนะครับก็เลยขับช้าหน่อยนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับที่ร่วมทำบุญด้วยนะครับสำหรับพี่ๆ FC นะครับไม่ประสงค์ออกนามนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออวยพรให้พี่ๆทุกๆคนนะครับขอให้มีโชคลาภในแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับก็ขอให้แตก3ตัวตรงปังๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ